กลับสู่การผจญภัยแห่งโลกกว้างหลัง rank level ยี่สิบห้า โอเคครับ กลับมาอยู่กับ Genshin Impact กับ เอ็ม เจ กันต่อนะครับ ตอนนี้ผม rank level ยี่สิบห้า เรียบร้อยครับ เดี๋ยวนะ ผมว่าเอาเงินตอนนี้ เพราะว่าหนูบาบาร่าเขาอะไม่มีเงินอัปเกรดตัวละครครับ ตอนนี้ผม rank สามดาวกันหมดแล้วนะ ทั้งสามคนตัวละครหลัก ที่ผมเล่นไง โอเค เปิดกล่องก่อน ตรงนี้จะได้เงินสองแสนใช่ไหม นี่ไง ได้ด้วยว่า ไปนั่งดูวิกิมาครับ มีคนหาเงินตรงนี้ได้ไงสองแสน ผมก็จะเอาเงินตรงนี้มาอัปเกรดหนูบาบาร่าของผมนั่นเอง โอเค เดี๋ยวไปข้างนอกก่อนนะ คือถ้าเราแรงยี่สิบห้าแล้ว เราจะสามารถทำอะไรได้มั่ง ไปดูแผนที่กันก่อนเลยครับ ชึบ ถ้าเราแรงยี่สิบห้าแล้วอ่ะ เราจะเปิดไอ้ดันใหม่ครับ มันจะมีตรงนี้แหละที่ผมจำไม่ผิดนะ น่าจะตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่สามสิบ มันจะมีดันหนึ่งอ่ะที่เราเปิดได้ครับ เลเวลยี่สิบห้า แล้วก็สามารถไปหากุญแจทองได้เห็นปะ ซึ่งกุญแจทองเนี้ยมันเอาไว้เปิดไอ้พวกนั้นครับ สมบัติตามแผนที่ แล้วก็เอากุญแจทองเนี้ยไปเปิดได้ไง จะได้กล่องมาเลยทำนองเนี้ย ก็จะมีดันนี้ที่ผมยังไม่ได้สำรวจครับ แล้วก็ตรงนี้ข้างบนตรงนู้นนี่ไง ตรงนี้ก็สามารถเข้าใหม่ได้แล้ว เราก็จะไปหาของพวกนี้ได้ทำนองนี้ครับ หลังจากแรงยี่สิบห้าแล้ว แล้วก็ตอนนี้ครับ แรงของแผนที่ผมอะเลเวลสองหรือเปล่า
元気
นี่ไง ระดับโลกผมเลเวลสองแล้วครับ ยิ่งระดับโลกตรงนี้สูงเท่าไหร่ เราก็จะสามารถที่จะเหมือนกับว่ารับของได้ดีมากขึ้นเท่านั้นครับ แล้วก็ศัตรูอ่ะจะเก่งมากขึ้นด้วยนะ ซึ่งการอัพ rank ตัวเนี้ย ผมรู้วิธีหนึ่งก็คือลงดันครับ มันจะมีภารกิจตรงนี้ให้เราลง ก็จะเพิ่มมาหนึ่ง rank และ แล้วก็อีก rank หนึ่ง
がないの？
เราต้องเป็นแรงสามสิบ
私が作ったスパイシードリンク飲んでみて。
ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวนะ
シャキッとするよ。
ผมหาไอ้ที่ผจญภัยก่อน เราต้องไปกิวนักผจญภัยครับ เขาจะบอกเอาไว้อะน่าจะอยู่นู้นเลยหรือเปล่า เมืองนี้มันกว้างเนาะ แต่สวยดีอะผมโคตรชอบ ผมมาอยู่เมืองนี้เป็นเมืองหลักแล้วไง อย่างแจ่มเลยอะ แล้วก็สามารถมาซื้ออาหารได้ทำนองเนี้ย แรงยี่สิบหกอะครับ ผมจะสามารถทำอาหารใหม่ๆได้แล้วเนาะ เสียดายที่เราไม่สามารถขายอาหารได้อะ ถ้าเราสามารถขายอาหารได้อย่างเงี้ยจะดีมากเลยครับ โอเคนั่นไงอยู่ข้างหน้าเรา กิวนักผจญภัยนะ ตรงนี้มันจะเป็นแบบทางขึ้นอย่างนี้เนาะ โคตรสวยอะ แล้วก็เป็นแบบไอ้นี่ครับ ติมจีนๆหน่อย แต่รู้สึกว่าอัปเกรด หนึ่งจุดหนึ่ง ในอนาคตอะจะเป็นเหมือนกับไอ้นี่ครับ ที่ใหม่ เป็นธีมแบบญี่ปุ่นเลย ซึ่งเราต้องการมากครับ ไอธีมญี่ปุ่นเนี่ย นี่ไงอยู่ตรงนั้น โอเค ผมพาไปดูแรงผจญภัยก่อนครับ ชึบ
星と深淵を
อ่ะฮะ นี่ไง รับรางวัลแรงผจญภัย ถ้าเราอยากจะอัพเวอร์เป็นอีกโลกหนึ่งก็คือเราต้องสามสิบ นี่ไงครับ เห็นปะ เวอร์เราอ่ะก็จะเป็นระดับสาม แล้วก็อัตรา drop item ก็จะมากขึ้นนั่นเองทำนองนี้ ตอนนี้ผม rank ยี่สิบหก ซึ่งยังทำไม่ได้ในตอนนี้ครับ เพราะว่า rank ผมต่ำไปไง ผมปลดล็อกเลเวลสองเนี่ยเรียบร้อยแล้ว นี่ไง แล้วก็วันนี้ครับ ผมจะพาไปจัดการบอสคิวทั้งสามตัวกันชึบ ซึ่งสหายคิวที่ผมจะไปล่ามีทั้งหมดสามตัวครับ คือไอตัวเนี้ยเก่งเกินไปนะ ผมยังไม่มีเหมือนกับธาตุที่ทำให้เขาแพ้อะก็เลยจะไม่ฆ่าตัวนี้ครับ แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยผมสามารถหาได้อยู่แล้วไง เดี๋ยวผมค่อยไปเล่นที่หลังครับสำหรับตัวเนี้ย เพราะว่าแรงเขาสูงเกินไปอ่ะ ผมยังไม่รู้ในการฆ่าเขาครับ step อ่ะ เราก็จะไปฆ่าสามตัวนี้นี่ไปล่านะหนึ่งเป็นธาตุไฟฟ้าง่ายแน่นอนครับ แล้วก็ข้างบนมันจะมีธาตุน้ำตรงนี้สองแล้วก็ใช้ไฟสู้ได้เลยนะ เพราะว่าไฟอ่ะเราได้มาฟรีอยู่แล้วครับ ส่วนข้างบนตรงนี้สามตัวนี้จะเป็นธาตุลมนั่นเองครับ ซึ่งสามารถเอาไปอัปเกรดตัวละครที่ผมต้องการได้นะ ก็จะมีทั้งหมดสามตัวนี้สามคิ้วนะ ผมเรียกว่าสามสหาย ข้างล่างอ่ะ แต่ผมขอเก็บเลเวลให้เยอะกว่านี้หน่อยละกันครับ เพราะเขาเก่งเกินไป ยังไม่สามารถสู้ได้ไง วันนี้เราก็จะไปลุยกันทั้งหมดสามที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวละครที่ผมต้องการ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน ชึบ เนี่ยครับ ผมได้คนนี้มาไง เขาเป็นธาตุดินครับ เนลลี่เหรอ เราก็สามารถอัปเกรดเขาได้ แต่ผมยังไม่รู้ว่าต้องใช้วัตถุดิบอะไรมั่งนะ เพราะว่าตอนนี้เงินผมหมดเทโคตรเศร้าเลยอ่ะฮะไป เราไปจัดการสามสหายกันดีกว่า
元気がないの？
เพื่ออัปเกรดตัวละครของเรา
私が作ったスパイシードリンク飲んでみて。
คุยเยอะด้วยนะหนูอะ ยุงยิงยุงยิงเนี่ย
シャキッとするよ。
น่ารักดีเนาะบาบาร่า สุดยอดเลยอะ สู่สหายตัวที่หนึ่ง ธาตุสายฟ้า โอเคมาลุย ตัวเนี้ยผมสู้มาบ่อยแล้วครับ ผมก็รู้ step เขาแล้วไง เขาจะมีช่วงหนึ่งอะที่นั่นเขาหายไปครับ บาเรียอย่างเงี้ย เราต้องตีเขาช่วงนั้นเท่านั้นครับ ช่วงนี้เราก็หลบตาม step ไปก่อนนะ เขาจะมีลูกเล่นประมาณนี้ปะจะเป็น trick ของเขา นี่ไง ถ้าเขาเป็นไอตัวนี้แล้ว เราก็ใช้บาบาร่าจัดการได้เลยครับ เพราะว่ามันเป็นธาตุสายฟ้า ถ้าเราเอาน้ำตีอย่างเงี้ย จะเกิดกระแสไฟครับ ซึ่งจะทำให้เขาเลื่อนลดเรื่อยๆทำนองนี้ไง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สามารถสู้เขาได้แบบไวๆ นั่นก็คือหนูฉินหลิงนั่นเอง นี่ไง
あれ熱々でしょ？
แล้วก็วางไฟไปเลย ง่ายสุด แล้วก็คอยหลบเขาไปเรื่อยๆทำนองเนี้ย ตัวละครเนี้ยไม่ยากครับ นี่ไง ถ้าเรามีตัวละครเนี้ยอยู่อ่ะจะสบายแล้ว เพราะว่าฉินหลิงอะผมตีเห็นปะอย่างแรงเลยอะแล้วก็โหดมากด้วย ต้องรออันติเขาครับ อย่างนี้เราเข้าไปได้เลยนะ เนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยครับ บาเรียอย่างเงี้ย เราต้องรีบเข้าไปข้างในเลย แล้วก็จัดการเลย โอเค เอาตัวแท้งผมมาหน่อยสิ ตอนนี้ผมยังไม่มี ulti ไงถ้าเรามี ulti อ่ะจะง่ายกว่านี้ครับโอเคเรียบร้อย บาบาร่าเขาดีอ่ะเขาจะคอยเพิ่มเลือดให้เพื่อนเราได้ครับ ถ้าเราแบบใส่สายนี่อยู่อ่ะเสียงเพลงอย่างเงี้ยเลือดเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไงโอเคมาแล้ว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  รีบลงไฟก่อน แล้วก็ลงตัวนี้อัดไปให้ overload ก็ได้ครับถ้า overload อาจจะแรงขึ้นนะ อันนี้ผม rank World อ่ะสองไง มันก็เลยอาจจะเก่งๆหน่อยป่ะเลือดเยอะโคตร อย่างโฉดโอเคมา
ミュージック。
ให้หนูบาบาร่าเพิ่มเลือดขึ้นเรื่อยๆครับแล้วเราก็ตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่ไงได้อยู่ได้อยู่
沸騰したよ。
อย่าตายนะหนูชินหลิงอ่ะ เป็นตัวหลักตัวแท้งเราเลยนะเนี่ยอันนี้ต้องหลบประมาณนี้ครับ เขาทำดีเนาะดูดิอย่างแจมแล้วก็คอยหลบแบบเนี้ยอย่าให้โดนข้างล่างก็พอ วิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งอ้อมหน้าอ้อมหลังเงี้ยเอา ต้องรอให้มันแบบบาเรียหายไงแล้วค่อยเข้าไปซัด
沸騰したよ。
โอเค overload ไปเราค่อยใช้บาบาร่าก็ได้ครับมันจะแรงเห็นป่ะ แปดร้อยอ่ะโดนขี้อ่ะ <laughs> นาย สู้เราไม่ได้หรอกพูดเลยไอ้นี่ ไอ้นี่แก ช่วงสุดท้ายอะครับเวลาเขาเลือดจะหมดแล้วอย่างเงี้ยมันจะมี ulti ของเขานะที่สามารถเพิ่มเลือดได้
元気出してよ。
ผมพาไปดู ไม่ overload ไม่ทันวะโอเค ชึบ
かけっこしましょう。
คอยฮิวหนูฉินหลิงไว้อันนี้เราก็หลบออกมาข้างนอกแค่นั้นเองครับโคตรง่าย อย่าเข้าไปอยู่ข้างในวงอ่ะไม่งั้นเราจะโดนไฟฟ้าช็อตนะตายเลย
熱々でしょ。
overload overload เอาแล้วเอาแล้ว เนี่ยครับ ถ้าเขาใกล้ตายเขาจะปล่อย ulti ตัวนี้ขึ้นมาเห็นปะเราก็ต้องใช้อันนี้แหละทำลายให้หมด
塵となれ。
ทำนองนี้โดยใช้ตัวละครที่ damage เยอะๆครับเพราะว่าเราตีเฉยๆปะไม่เข้า เนี่ยเห็นปะไม่เข้าเลยครับเราต้องมีเหมือนกับท่าของตัวละคร ถึงจะได้ ถ้าเราตีเขาไม่หมดอย่างเงี้ยเลือดเขาจะเพิ่มครับ ผมต้องรอ ulti ของหนูชินหลิงก่อนไง เพราะว่าเขาแรงมาก ulti ของเขาอะแล้วก็เล่น step นี้ไปเรื่อยๆนี่ไง ทำ overload ก็ได้นี่ overload มันจะแรงนะ เราต้องเปลี่ยนไอ้นั่นเนาะสาวขี้เมาของผมอะแล้วก็บาบาร่าให้ทันไง เราจะ overload ได้
バーバラ、行くよ。
โอเค ชึบ เอาให้มัน overload ก่อน สวย
ゴバー、
ชึบ
火を吹け。
ธาตุไฟอ่ะจะทำ overload ได้ง่ายกว่านะความรู้สึกของผมอ่ะ เพราะว่าเขาแพ้ทางกันป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เนี่ยตีโคตรแรงอะเนาะดูดิ อืมอันนี้ต้านทานครับ
え、熱々でしょ。
ไม่ทันอีกแก สุดเศร้าโดนดึงโดนดึง skill อะไรวะเนี่ยอ๋ออันนี้อันนี้ โอ้โห พยายามเข้าไปให้ไวที่สุดครับเราจะได้แบบตีได้ง่ายไง เรียบร้อยมาแก ulti ยังไม่ติดเลยอะโคตรเซ็ง ถ้า ulti ไม่ติดมันจะไม่ไอ้นั่นไงโอเคเดี๋ยวนะผมรู้ step แล้ว ulti ไปเลยแล้วก็เล่นบาบาร่าครับ ไม่เข้าเห็นป่ะมันเป็นท่าไฟฟ้าไง ผมก็เลยไม่สามารถตีได้ครับ โอเค
かけっこしましょう。
เลือดก็จะเพิ่มเรื่อยๆเนี่ยอย่างนี้ไง เราต้องเก็บ ulti ก่อนมาสู้กับเขาอ่ะ มันจะง่ายครับ ถ้าเราไม่มี ulti อย่างเงี้ยมันจะนานหน่อยแบบนี้แหละ
沸騰したよ。
เราก็เล่น step เนี้ยไปเรื่อยๆก่อน overload แล้ววะ
と。
โอเค แต่ถ้าไม่มี ulti ของหนูฉินหลิงก็สู้ไม่ได้อยู่ดีตอนจบนะ เราจะไอ้นั่นไม่ได้ไงปีชีเขาไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มี ulti ตอนนี้เราก็ตีธรรมดาไปก่อน ให้หนูฉินหลิงอะตีแล้วก็ใช้ skill บาบาร่าเพิ่มเลือดไปเรื่อยๆครับ ยิ่งเหมือนกับเลือดบาบาร่าเยอะเขาจะเพิ่มเลือดได้เยอะนะผมไปอ่านมาไง skill ของเขาอะ
やふっとりゃ
ทันไหมเนี่ยไม่ทันว่ะ เซ็งเลย มันฮิวตัวเองอีกแล้วเนี่ยโคตรเศร้า
よいしょ。
เนี่ยไม่ได้เลยป่ะถ้าเราตีธรรมดาไม่เข้าเลยครับ เราต้องเอาท่าที่แพ้ทางมันอะมาสู้ไง
沸騰したよ。それとりゃ。
ใกล้แล้ว ulti ผมอีกรอบหนึ่งก็ได้ละ ให้เหลือหนึ่งพอเฮ้ เรื่องมันจะเพิ่มแค่หน่อยหนึ่งครับ อีกรอบได้แล้วครับชนะแน่นอน ผมก็ลืมเตรียม ulti มาโอ้โหเต็มหน้าเลยหนูอะ
ミュージック。
น่าสงสารโคตร ชาร์จไฟฟ้าไป เอ๊ มาแล้ว ulti มาแล้วเดี๋ยวคอยดูคอยดู ถ้าหนูชินหลิงปล่อย ulti นะ ตูมเดียวล่วง โคตรโหดอะพูดเลย
ゴバー火よ。
step นี้ไปเรื่อยๆ ได้แล้ว มันฮิวตัวเองแล้วครับนี่ไง แล้วก็หาวงอะเพราะมันเกิดตรงไหนแล้วก็ใช้นี่เลย ulti จบนี่ เรียบร้อยเห็นปะ ง่ายๆเลยครับ แต่ถ้าเราตีไปเรื่อยๆมันก็จะเหลือแค่อันเดียวเนาะ แล้วก็เล่น step เนี้ยไปเรื่อยๆก็ได้ครับจนกว่าตัวฮิวมันจะหมดอ่ะแล้วก็เปิดกุญแจเลย สวยนี่ไงได้ของอัปเกรดเข้ามาด้วยหนึ่งอัน แล้วก็ได้เพชรสำหรับอัปเกรดครับ คือถ้าสายฟ้าเนี่ยเอาไปอัปเกรดตัวละครนี้นะของผมอะสาวขี้เมานั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ผมเลื่อนขั้นไปแล้วนี่ไง อันนี้เป็น rank สามแล้วครับซึ่งต้องการผจญภัยสามสิบอะ ถึ <laughs> งจะสามารถอัพเขาได้อีกรอบหนึ่งอะโอเคไป ตัวที่สองจัดไป ธาตุน้ำแข็งใช่ไหม ธาตุน้ำแข็งง่ายมากพูดเลยอะ ถ้ามีบาบาร่ากับหนูสาวขี้เมาของผมนะ easy แน่นอน โอเคมาครับตัวที่สองสหายท่านที่สองธาตุน้ำแข็งโอเคขอหลบก่อนไม่น่าจะยากนะครับถ้าเรามีธาตุไฟอ่ะเราก็คอยใช้ธาตุไฟเลยแหละหวดเอาแต่ว่าการทำน้ำแข็งอ่ะมันจะแจ่มกว่าครับไม่ใช่น้ำแข็งดิกระแสไฟฟ้าผมทำให้ดูเนี่ย overload โคตรง่ายเลยป่ะแล้วก็ใช้บาบาร่าจัดการเอาทำนองเนี้ย
いや。
เพื่อทำให้ overload ของสายไฟฟ้าเราอ่ะมันมากขึ้นครับผลมันจะดีขึ้นไง ล่วงแล้วใช่ไหมนาย นี่ พอติดไฟฟ้าปุ๊บเราก็ใช้บาบาร่าเนี่ยแหละทำให้ติดไฟฟ้าเพิ่มขึ้นไปทำนองเนี้ย แต่กระแสไฟฟ้าของผมอ่ะมันจะอยู่ได้น้อยไงอยู่ได้แป๊บเดียวครับเราต้องรีบ มันจะว่าโหลดช่วงนี้แหละ
いや
ก็จะง่ายสุดแล้วตัวเนี้ยครับ ผมเล่นง่ายสุดแล้วอ่ะ <laughs> ใช้แค่สองตัวละครเองอ่ะก็สามารถฆ่าเขาได้แล้วนะ เอ๊ะมันชาร์จแล้ววะ ชึบ เอ๊ะคอยหลบคอยหลบคอยหลบ
バーバラ。
มันก็มีอะไรไม่เยอะหรอกครับ
え
ท่าทางการโจมตีของเขานะก็จะมีแค่ประมาณเนี้ยการทุบอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็คอยตีฐานเอาเขาเอา เวลาเขาติดเหมือนกับล้มแล้วอ่ะ แล้วก็เหมือนกับวิ่งชาร์จเลยครับ น้ำแข็งใช่ไหมนายอ่ะโอ้โหเต็มเต็มบาบาร่าเลยหนู น่าสงสารหนูอะ โอเคติดไฟฟ้าไป แล้วก็ใช้ไฟเข้าไปช่วยก็ได้ครับเนี่ย
かけっこしましょう。
แล้วก็ให้ผู้ช่วยของฉินหลิงอ่ะเข้าไปช่วยเพราะว่ามันติดติดไฟฟ้าตลอดครับ
痛い。
แต่อย่าลืมนะถ้าเป็นธาตุน้ำแข็งอะครับโดนไฟฟ้ามันจะระเหย มันจะโดนแบบไม่เยอะไงโอเคตายแล้วว่ะเอาเอาติดตูดนายติดใบไม้นายเนี่ยใช่เรื่องไหม เอ๊
いや、
ชึบ
元気出してよ。
เรียบร้อยเอ้าแข็งเลย เรียบร้อยครับ คิ้วตัวเนี้ยไม่มีอันตินะ เขาจะไม่มีเหมือนกับเพิ่มเลือดอะไรอย่างนี้ไง ตัวละครเนี้ยก็จะง่ายสุดแล้วครับในการสู้กับเขาอะ อ่ะฮะ แจมของอัปเกรดอีกหนึ่งอย่าง ฮอฟรอสคอเอาไว้อัปเกรดตัวละครธาตุน้ำแข็งนั่นเองครับผมพาไปดูก็ได้นะ ผมยังไม่ได้อัพตัวละครไอ้นี่ไงเนี่ยไอ้เนี่ยคริยา แต่ผมจะทำให้ดูไม่ได้นะเพราะเขายังไม่เลเวลยี่สิบเต็มไงครับโอเคไม่เป็นไรเอาไว้อัปเกรดตัวละครแหละไอ้ของพวกนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายอยู่บนสุดเลย ธาตุลม หลายคนจะคิดว่าเฮ้ยธาตุน้ำป่าวะไม่ใช่ครับเป็นธาตุลมในตัวเนี้ยโอเคไปเราไปตรงนี้กันดีกว่าจัดการตัวสุดท้ายกัน เชฟ โอเคมาถึงเรียบร้อยครับตัวสุดท้ายเป็นธาตุลมจัดไป step ก็คือเหมือนกันนั่นแหละครับเราต้องหาตัวละครที่ทำให้เขาอะแพ้ธาตุทำนองเนี้ยถึงจะสามารถสู้ได้ง่ายๆหน่อยไงอันนี้ผมก็ไม่เคยสู้หรือเปล่า อ๋อก็เป็นธาตุลมปล่อยประมาณนี้เลยเหรอโอเคมาแล้วมาแล้ว ไม่ overload วะ ธาตุลมน่าจะแพ้ธาตุไฟปะเดี๋ยวดูก่อนนะ
よいしょ。
ถ้า overload อ่ะก็คือแพ้ธาตุกันครับง่ายๆเลยเฮ้ยแต่ไม่เท่าไหร่ แล้วก็ใช้ step เนี้ยไปเรื่อยๆได้อยู่นะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่ไงอันนี้จะเป็นลมดูดเลยป่ะโคตรเท่อะเนาะ แต่โอ้โหกระจายกระจายโอเค ซัดไป
それ沸騰したよ。
เฮ้ยเดี๋ยวนะหนูชินหลิงมี ulti แล้วอะ
いや、元気出してよ。
ต้องรีบใช้เขา รอให้มันเป็นอันสุดท้ายก่อนแล้วกัน มันน่าจะมีฮิวอะครับถ้าเป็นคิวอะถ้าเป็นลูกคิวพวกเนี้ยนะเขาจะมีฮิวในช่วง ulti สุดท้ายไง
沸騰した
จะรีบแบบจบแบบง่ายๆเลยนะตัวละครตัวนี้จึ๊บจึ๊บ อย่าใช้บาเรียได้ไหมนายอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย ทำอะไรต่อทำอะไรต่อ ห่อได้ด้วยเหรอ โอ้โหมีพายุด้วยโคตรเท่ อยากมี skill อย่างนี้มั่งเนาะแบบปล่อยพายุใหญ่ๆอย่างเงี้ยน่าจะแจ่มไง แล้วก็หลบไปเรื่อยๆครับ ผมว่าอันนี้ง่ายกว่าธาตุน้ำอีกเนาะหรือเปล่าวะโอเค มา ulti ไป
話が通じないなら、ただ、は
สวย
ミュージック、スタッ
มันจะเหมือนกันรวมกันนะดูครับ เราจะโมแบบ modify พวก skill ได้เยอะไง เฮ้ยอ๋ออันนี้ผมจำได้แล้วเราต้องเก็บไอ้นั่นให้ครบครับนี่ไง เก็บพลังงานของเขาให้ครบ ชึบนี่อันนึงอยู่ตรงนู้น ได้ไหมเรียบร้อยครบแล้วหมดย่างนาย ชึบ เพิ่มมาหน่อยนึงโอเค ที่จริงอ่ะเราเก็บครบก็คือน่าจะชนะแล้วเนาะ โอเคนายโกงเรานี่หว่าไอ้นี่สุดเซ็ง มาเรียบร้อย จบเรียบร้อย สามสหายแห่งคิ้วโดนผมจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่ธาตุดินน่ะที่มันยากไงผมต้องไปนั่นก่อนครับ up level ตัวละครให้เยอะๆก่อน ถึงจะมาสู้เขาได้นะ สวยงามวันนี้ก็เสร็จแล้วครับ สำหรับบทบาทการล่าคิ้วทั้งสามสหายกัน เพื่อเอาอุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆมาอัปเกรดตัวละครเรานั่นเอง วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมแจ่มที่สุดนะ ถือว่าเรา success ในการล่าทั้งสามคิวเรียบร้อยสุดยอด มันจะมีภารกิจตรงนี้ให้เราด้วยครับเนี่ย ถ้าเราล่าพวกนี้เห็นปะเราก็จะผ่านพวกนี้ซึ่งไอตัวนี้ผมยังล่าไม่ได้ไงมันยากครับไอตัวเนี้ย ขอเก็บเลเวลอีกสักหน่อยแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปล่าเขากันไงโอเค เสร็จเรียบร้อยจบ mission ของเราแล้ว
手合わせならいつでも付き合おう。
ไปแล้วครับผม ตาดูโคตรดู